ว่าแรงนะทน โอ้ครับนี่ครับโอ้นี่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 โอ้โอ้โอ้ นี่ครับหมู ใสใหญ่ครับอืมสุดยอดครับตัวนี้ นี่ครับนี่มาดูครับ สูบสระจับปลาครับ โอ้โห นี่ครับ โอ้โห นี่ครับนี่ปลาครับนี่ นี่ฮะ โอ้โหนี่ครับ นี่ ไหนแล้วตัวหนึ่งครับ โอ้โห นี่ ดูดู นี่ นี่ เอ้ย
ยังไม่ได้ครับตัวนี้
อืม
ตัวใหญ่ยังหาไม่เจอ
ดูครับ
ไอ้โต๊ะ
โอ้ครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับอืมนี่นี่นี่ ว่าแรงนะทน โอ้ครับนี่ครับโอ้นี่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 โอ้โอ้โอ้ นี่ครับหมู ใสใหญ่ครับอืมสุดยอดครับตัวนี้
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
<laughs>
เร่งข้างเร่งข้างเร่งติด
ข้างเด้งรู้จีดโอ้
แข้งแล้วครับเริ่มเป็นตัวปลาแล้วครับ โอ้ นะ มันใหญ่นะ โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยเขาจับเขาจับเขาจับ
โอ้
หยุด ไอ้ พี่เต้พี่เต้เขาจับโอ้ตัวใหญ่มากครับตัวนี้ อะไรโม่ไปนะ มาจากไหน
มาจากไหนไอ้เองละกบ โอ้ โอ้ โอ้
นี่ครับปลาปลาช่อนตัวใหญ่เท่า
ว่าเมืองละทน
น้องเอ้ย ดูดู
โอ้
จบแล้ว โทรศัพท์พังเลยโทรศัพท์